โอ้เสียงเนื้อที่ลงไปนั้นมันแบบมันดีมากอ่ะมันดีมาก โอ้ โอ้ ทุกคนสดน้ำซุปแล้วมันอร่อยมากเลย น้ำซุปเคี่ยว สี่สิบแปด ชั่วโมง อืม เผ็ดโคตรอร่อย โห จับแชร์เส้นหนึบหอมมากหอมมากๆ กรอบหอม อร่อย
คือดูหน้าพี่เพชรก็รู้รู้เลยว่าอร่อยอ่ะ
เปรี้ยมมาก ทุกคนเราไม่ได้มาถ่ายอาหารเกาหลีกันนานมากเราก็รู้สึกว่าคิดถึงอาหารเกาหลีแล้วนะคะเพชรก็มัวแต่หนีไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไปกินที่ต่างจังหวัดเนอะทุกคนก็คุยกับน้องๆกันว่าเฮ้ยเราอยากกินอาหารเกาหลีกันแล้วไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วนะคะร้านที่เลือกมาเนี่ยคือร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลีที่เขาเป็นแฟรนไชส์ส่งตรงมาจากโซลเลยเป็นปิ้งย่างพรีเมียมอันดับหนึ่งด้วยชื่อว่าร้าน Maple Tree House นะคะดูเมนูแล้วบอกเลยว่าน่ากินมากตอนนี้เพชรอยู่ที่ Siam Paragon ชั้น G นะคะอยู่ข้างหลังกูเม่นี่เองร้านแบบว่าดูพรีเมียมเหมือนยกร้านที่โซลมาไว้ที่นี่เลยก็ใครอยากกินปิ้งย่างเกาหลีบอกเลยว่าคลิปนี้อย่าพลาดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันดีกว่า มาดูเมนูกันดีกว่าเขาก็จะมีนี่เนื้อริบอายซาซากิเกรดพรีเมียมนะคะดูดีมากมีเดิมมีเนื้อหมูข้าวยำต่างๆมีซุปนะคะนี่ของโปรดเลยมีเย็นใช่แล้วก็มีพวกแพนเค้กด้วยไปเดี๋ยวเข้าไปในร้านกัน เข้ามานั่งในร้านแล้วค่ะทุกคนร้านนะคะเหมือนยกกรุงโซลมาไว้ที่นี่เลยชอบมากที่เขาตกแต่งด้วยขวดโซจูแล้วก็ร้านมันก็จะเป็นเพดานสูงๆนั่งแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบายแบบโปร่งๆโล่งๆเลยค่ะก็ร้านนี้นะคะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆเขาเปิดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อยู่ที่โซลจากร้านเล็กๆก็ค่อยๆขยายสาขาเติบโตขึ้นนะคะจนมีสามสาขาที่โซลที่ฟิลิปปินส์หนึ่งไต้หวันหนึ่งแล้วก็ที่ไทยค่ะที่พารากอนตรงนี้นะคะซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีร้านเดียวในพารากอนเลยทุกคนอยู่ด้านหลังกูเม่นี้นี่เองเดี๋ยวเอาเมนูมาดูกันดีกว่าตามที่เมื่อกี้ดูไปนิดหน่อยนะคะเขาก็จะมีเป็นพวกเนื้อ เกรดพรีเมียมเนื้อหมักหมูบูโกกิข้าวยำต่างๆมีซุปแล้วก็ หมี่เย็นหมี่เย็นของโปรดเลยแล้ว
ก็มีพวกเมนูจานเดี่ยวด้วยมีพิซซ่าต้นหอมไข่ตุ๋นนะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะคะหิวแล้วทุกคนแอบดื่มชาข้าวบาเล่ไปแล้วสดชื่นมากเลยชาตัวนี้เขาบอกว่าคาเฟอีนมันจะต่ำแล้วเขาอะเสิร์ฟมาในแก้วแบบนี้เพราะว่ามันจะไม่ทำให้แบบพอแบบใส่น้ำแข็งใส่ชาเย็นลงไปมันเป็นไอน้ำอะอันนี้เห็นปะมันก็จะเป็นแก้วใสๆมีความแบบว่ามีรสขมปลายๆนิดนึงคล้ายๆกินกาแฟ cold brew เครื่องเคียงมาแล้วจ้าเครื่องเคียงมาแล้วจ้า และนี่ก็เป็นพันชั้นของทางร้านนะคะ ผักคือดูดีมาก ใบงาใบใหญ่พริกกระเทียม สิ่งเหล่านี้คือเติมได้ไม่อั้นนะคะ อันนี้เป็นมันกิมจิเห็ดดอง เต้าหู้ แล้วก็สลัด น่ากินมาก ดูพรีเมียมสุดๆ ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ เดี๋ยวเราจะกินเครื่องเคียงก่อน ชิมเครื่องเคียงก่อน อันนี้ให้ดูซอสนะคะ ก็จะมีเป็นซัมจัง แล้วก็จะเป็นดอกเกลือ น้ำมันงา ส่วนตัวชอบพวกเกลือน้ำมันงาที่สุดรู้สึกว่าจิ้มแล้วแบบ เนื้อดีๆมาแค่นี้คือแบบเพียงพอแล้วอะชิมกิมจิกันนะคะ ตามที่บอกไปว่ามาร้านเกาหลีก็อย่าวู่วามสั่งเยอะเพราะว่ามันมีเครื่องเคียงนะทุกคนที่เติมได้ไม่อั้น เอาเป็นเนื้อริบอายซาซากิเกรดพรีเมียมค่ะ
ปูซัมยอบค่ะซัมยอบซันค่ะ บีบิมบับร้อนที่เสิร์ฟในหม้อหิน ซุปเอาเป็น back rib อันใหญ่
หมี่เย็นเอาเป็นสองตัวเลยค่ะแมวหมี่เย็นสไตล์เกาหลีแล้วก็แห้ง มีทักคาบี้ด้วยใช่ไหมคะเห็นเป็นเมนูใหม่ เอาทักคาบี้ด้วยค่ะ แล้วก็อะไรนะ จับเช่ค่ะ
ค่ะตัวที่เป็นอ่าสตอนโบอะค่ะข้าวยำอะค่ะในหม้อหินนะคะตัวนี้ให้เลือกได้นะคะจะรับเป็นหมูหรือว่าเป็นเนื้อดีคะ
หมูหรือเนื้อจ๊ะ หมูหมูได้ค่ะ หมูค่ะ โอเครอกิน แต่นี่ขนาดไม่วู่วามแล้วนะ ก็ยังสั่งเยอะอยู่ดี อืม เปรี้ยวอร่อย อืม ดีดีดี มาชิมเต้าหู้กัน เต้าหู้ นี่นะคะ เต้าหู้ อืม ซอสแบบซีอิ๊วซีอิ๊วอร่อยเลยอะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวจริง
แต่เราชอบเปรี้ยว กิมจินี่แล้วแต่คนชอบเลยนะว่าชอบแบบไหน อันนี้จะออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีความเผ็ดเนอะ แต่ซอสเขาชุ่ม
แล้วผักกรอบมากอ่ะ
ใช่ผักกรอบ อืม อืม เผ็ดโคตรอร่อย เผ็ดอร่อยมากค่ะพี่ อืม อ้าว เมนูแรกมาแล้วจ้า เป็นซุป
เป็นซุปเนื้อจัมโบ้กะปิทังนะคะ
โอ้
ไม่หอมเนื้อมากเลยอ่ะกลิ่นเนื้อคือเตะจมูกแล้ว
กระดูกชิ้นใหญ่มาก เมนูนี้ก็คือ Jumbo Beef Back Rib Soup นะคะ ซุปเนื้อติดซี่โครง ซึ่งเขาบอกว่าใช้ส่วนของเนื้อซี่โครงเนี่ยที่มีไขมันและเอ็นแทรกอยู่ในชิ้นเดียวกัน พร้อมซอสสูตรพิเศษแบบดั้งเดิมจาก Maple Tree House ปรุงรสและเคี่ยวให้ได้ซุปที่เข้มข้นค่ะ คือหอมมาก ดูรู้เลยว่าคือเนื้อนุ่มมากแน่นอน ตอนนี้พี่เขากำลังแบ่งให้เราอยู่นะคะ พี่เขาตัดไปแล้วก็น้ำลายไหลไปท้องร้องไปแล้วค่ะ นี่เรามาชิมซุปเนื้อ
จะได้ feel
โอ้เนื้อโฟกัสเนื้อสิโฟกัสเนื้อสิโฟกัสเนื้อแล้วอืม โอ้ มันหวานมากน้ำซุปนี่เคี่ยวนานไหมคะพี่
สี่สิบแปดชั่วโมง
น้ำซุปเคี่ยว สี่สิบแปด ชั่วโมง สองวันเต็มใครชอบเนื้อไม่ควรพลาดเมนูนี้เลย หวานกระดูกมากหวานเนื้อมาก ทุกคนสดน้ำซุปแล้วมันอร่อยมากเลย อร่อยมากอร่อยมากเนื้อนุ่มมีความได้เคี้ยวนิดนึงแต่ว่าแบบหูดีมาก
ซุปซุปเนื้ออันนั้นเหรอ
อ๋อซุปเนื้อเมื่อกี้เหรอคะอ๋อให้จิ้มกับซอสใช่ไหมคะโอเควู่วามกินเร็วไปหน่อยมีซอสให้กินคู่กันด้วยนะคะ อืมมันเหมือนเป็นซอสใส่วาซาบิไหมคะ
นิดนึง
อืมมันเหมือนมีความใส่วาซาบินิดนึงอืม ว้าวดีมากดีมากดีมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการย่างซึ่งที่ Maple Tree House เนี่ยเราไม่ต้องย่างเองเดี๋ยวพี่เขาย่างให้แล้วเรารอกินเลยค่ะ
ส่วนแล้วมีอะไร
ตัวแรกที่พี่ย่างคืออะไรอะคะ
อ่าตัวแรกนะคะที่จะย่างก็จะเป็นเนื้อริบอายซาซากินะคะจะเป็นเนื้อพรีเมียม
ริบอายซาซากิอ่าโอเคค่ะ
แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นเนื้อส่วนท้องสไลด์บางนะคะที่ราดซอส
อูซัมยอบ
ใช่ค่ะ
อูซัมยอบโอเคค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นส่วนหมูสามชั้นนะ
ซัมยอบซันอ
เขามีขั้นตอนไหนไหืมคะว่าแบบเนื้ออันไหนต้องย่างก่อนกันอะไรเงี้ยมันถึงจะอร่อยอะไรเงี้ยพี่
ม อ๋อ
ถ้าเปิดของลิ้มรสเลยอะค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลยจะเป็นริบ่อายซาซากิพรีเมียมของเรา
อา อ่าจัดไปค่ะ ข้างหลังก็กำลังวุ่นวายกันอยู่นิดหน่อยนะคะพี่เขากำลังจะย่างเนื้อให้เราแล้วแล้วอายก็กำลังจะถ่าย insert สวยๆให้ดูพี่เขาบอกว่าอ่าการที่จะเปิดต่อมรับรสเขาก็จะย่างตัว ribeye เป็นตัวแรกนะคะซึ่งเนื้อแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเนื้อเนี่ยเขาจะใช้อุณหภูมิที่ต่างกันฉะนั้นแบบบางทีเราย่างเองเราก็ไม่รู้หรอกเนอะเราก็ย่างย่างย่างให้มันสุกตามที่เราต้องการแต่ว่าพอมากินร้านแบบเนี้ยมันก็จะมีลำดับการกินเพื่อให้แบบว่าเออเราได้ experience ได้รสชาติของเนื้อที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยรอเตาร้อนนะคะตอนนี้รอเตาร้อนค่ะ จับแชร์ที่นี่ก็จะมีใส่อ่า
คลุกแล้วก็คีบให้ขึ้นมาด้วยนะ
วุ้นเส้นเห็ดหูหนูแล้วก็หมูแล้วก็ผักต่างๆนะคะหอมขึ้นมาเลยอะตอนเนี้ย
อยากให้ทุกคนได้กิน
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นอยากให้กล้องมันมีกลิ่นอยากให้คลิปมันมีกลิ่นจริงๆโอเคพี่เขาจะเริ่มย่างเนื้อแล้วค่ะ ระหว่างที่พี่เขาย่างเนื้อเดี๋ยวขอชิมจับเชนะคะเส้นมันดูเหนียวหนึบดีมากเลยอ่าข้าวยำและบะหมี่มาแล้วตอนนี้อาหารทยอยมาแล้วเรื่อยๆเลยนะคะ
บิบิมบับนะคะเป็นข้าวยำคู่กับซอสนะคะ
บีบิมบับบีบิมบับ นี่ขนาดบอกทุกคนว่าอย่าวู่วามเวลาสั่งอาหารเกาหลีนะเราก็ยังวู่วามจนได้ โห จับแชร์เส้นหนึบหอมมาก หอมมากๆ อร่อย
คือดูหน้าพี่เพชรก็รู้รู้เลยว่าอร่อยอ่ะ
เกลือมาก แล้วตอนนี้เสียงบีบิมบับข้างหลังนี้มันก็ยั่วยวนเรามาก อันนี้เดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้ไหมคะพี่
อันนี้ทิ้งไว้สองถึงสามนาทีนะคะ
อ๋อ ให้มันข้าวมันแบบเป็นคลัส
ใช่ใช่
กรอบๆหอมๆเนอะ
เป็นกลายเป็นแบบข้าวพร้อมกินเลยค่ะ
อ่า ของโปรดเลยค่ะ ตอนนี้บีบิมบับได้แล้วนะคะ สองนาที บีบิมบับ ว้าว เขาจะใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็โคชูจังเนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลย ไม่เหมือนใคร บีบิมบับเนี่ยพอทิ้งไว้แป๊บนึงมันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ หอมมาก อาหารทางร้านหอมทุกจานเลยอะ แม้แต่เครื่องเคียงอะที่เห็ดที่บอกไป เห็ดคือดีมาก ตอนนี้กินเห็ดหมดแล้ว เต้าหู้ก็ดี หอม ตัวโคชูจังเนี่ยมันเผ็ดกำลังดี มีความเค็มหน่อยๆ ตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่มันก็จะหนึบๆนะคะ เป็น texture ที่ไม่เคยกินมาเหมือนกัน เพราะปกติบิบิมบับที่กินก็จะเป็นข้าวสวย ข้าวสีขาวปกติ นี่เราสั่งหมี่มาสองแบบ แบบแห้งแล้วก็แบบน้ำนะคะ อันแห้งจะเป็น spicy ค่ะ อันนี้เขาจะแนะนำให้คนๆด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะติดกันเป็นก้อน ระหว่างรอมาต่อกันกับหมี่เย็นค่ะ พี่คะแล้วเราต้องปรุงน้ำส้มกับมัสตาร์ดยังไงอะคะ
อ่าอย่างแรกก็คือเราให้ชิมชิมดูก่อนแล้วก็ค่อยๆปรุงทีละนิดนะคะก็คือน้ำส้มจะระวังนิดนึงนะคะรูจะใหญ่
ให้ชิมก่อนอ่า อืม อ่า รูจะใหญ่ โอเคได้ค่ะ หมี่เย็นนะคะ สูตรดั้งเดิม อย่างแรกชิมก่อน มันก็จะมาสีแบบเพลนๆนะคะ อืม แต่หนูว่ามันก็เปรี้ยวนิดนึงแล้วนะ เส้นบะหมี่ที่นี่นะคะ จะมีเส้นเล็กกว่าทั่วไปเลยแบบว่าถ้าเทียบกับที่เคยกินมา เส้นเขาก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราใส่มัสตาร์ด แล้วก็น้ำส้ม ค่อยๆปรุงตามใจชอบ ตัวน้ำส้มรูค่อนข้างใหญ่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ชิมชิมไม่รู้จะปรุงได้เรื่องหรือเปล่า เป็น อืม พอเส้นเล็กแล้วมันซูดง่ายอ่ะ ลื่นคล่องคอดีค่ะ หนึบหนึบเฮ้ยเราก็ปรุงไม่แย่นะเนี่ย ปรุงแล้วมันก็แบบมีรสชาติมีความเผ็ดความเปรี้ยวขึ้นมาเลยอ่ะ อืม เรียบร้อยหมดเกลี้ยง เมื่อกี้ชิมหมี่เย็นแบบน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมแบบแห้งบ้าง แห้งก็จะเป็นสูตร spicy ให้เขาตักมาให้เรียบร้อย อืม อืม เผ็ดจริง เผ็ด อันแห้งเผ็ด แต่เส้นเนี่ยหนึบ หนึบกว่าเลยอะ อืม โอ้เสียงเนื้อที่ลงไปนั้นมันแบบมันดีมากอะมันดีมาก โอ้โห อืม มาแล้วนะคะ น้องริบอาย เดี๋ยวจะชิมเปล่าๆก่อนดีกว่า อืม มันนุ่มละลายไปในปากเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาแนะนำให้ห่อกับใบงา แล้วก็จิ้มซัมจัง
แต่เครื่องเคียงที่ชอบ
ใส่เครื่องเคียงชอบ ไม่ใส่ดีกว่า อยากกินแค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวกินตามเข้าไปทีหลังเพราะว่าคำมันใหญ่ กลิ่นเนื้อชัดมาก ปกติไม่ค่อยอินกับใบงานะ แต่อันนี้โอเคเลย แล้วก็ซัมจังก็อร่อยค่ะ เข้ากันดี แต่เพชรจะเป็นคนที่ส่วนตัวชอบกินแค่เนื้อแล้วก็เกลือน้ำมันงา แค่นี้แบบรู้สึกว่าเพียงพอ happy นี่นะคะ เกลือน้ำมันงา ขอแค่นี้พอ แค่นี้เพชร happy แล้ว ทุกคนชอบกินปิ้งย่างเกาหลีจิ้มกับซอสอะไรกัน หรือห่อผักอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเผื่อจะไปกินตามบ้าง นี่คือกินแบบเกาหลีเลยนะ แบบว่าคำใหญ่มากๆ จะยัดเข้าปากได้ใช่ไหม สู้ๆ
เฮ้ยต้องออกตูด
เออ มันต้องอย่างเงี้ย อย่างงี้เลยนะ
เออเออเออเอาข้างมาเข้า
อืม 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 อร่อย ต่อไปนะคะ เป็นวูซัมยอปค่ะ อันนี้หมักซอสมาใช่ไหมคะพี่ อ่า เป็นหมักซอสนะคะ ก็จะเป็นเนื้อบางๆ อื้อหือ ที่ดูดควันเขาค่อนข้างดีเลย คือ ยังไม่รู้สึกกลิ่นมาเลยเนาะ เดี๋ยวต้องออกไปนอกร้านแล้วกินเสร็จเราจะได้รู้ว่าแบบเออกลิ่นมันติดตัวไหม นี่มาแล้วนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มสีแดง อูซัมยอบถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษนะคะ นี่ ชิม โหอร่อยจัง
ปุ๊บร้านนี้ก็คือเยอะเวอร์
อืม เนื้อมันมีรสชาติ จิ้มแล้วอร่อยขึ้น เหมือนซอสมันช่วยดึงรสชาติมา ซอสมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ เห็นสีแดงน่ากลัวแต่เปล่ามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเลย อืม ว้าว มีอะไรจะให้ดูค่ะ อันนี้คือชามจับเชที่กินกันจนเกลี้ยงจริงๆ ไม่เหลือเลย มันอร่อยมาก ตอนส่งชามมาก็งงว่าอะไรวะ ชามเปล่า โอ้โห เกลี้ยงจริงๆ ตอนนี้ซัมกยอบซัมนะคะ หมูสามชั้นได้แล้วค่ะ ดูดีมาก สีของน้องหมูที่เป็นสีแบบโกลเด้นบราวน์นั้น โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ดมีแค่ที่ไทยนะคะ ก็คือเขาปรับให้เข้ากับรสชาติของคนไทย เผื่อบางคนกินสามชั้นกินกับซอสอย่างอื่นแล้วรู้สึกว่าเลี่ยนอ่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ตัดรสนะคะ เปรี้ยวเผ็ด
ที่เขาเรียงสวยด้วยนะ
ที่เขาเรียงสวยใช่ มันคืองานคราฟต์อ่ะ ขออายมากินก่อนหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้โห ลองแบบไม่จิ้มเลยดีกว่า
ชิ้นนั้นก็ได้ชิ้นนั้นก็ได้ใหญ่ดี
กรอบหอม เดี๋ยวเชื่อว่าแค่จิ้มดอกเกลือน้ำมันงา perfect เลย หรือว่าจะจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ
โอเค
จิ้ม จิ้มซีฟู้ดนะคะ
โอเคเสร็จแล้วเหรอ
ถ้าเป็นไก่ผัดซอส
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก โอ้โห โอ้โห จานสุดท้ายมาแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นไก่ผัดซอสนะคะ ทักคาบี้ คือเขาผัดมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เป็นเมนูใหม่ด้วยทุกคน ไก่นี่นะคะ ก็ชิ้นโตๆแบบนี้เลย ผัดกับผักแล้วก็ซอส อืม ไก่นุ่ม อืม เริ่มได้ความเผ็ดขึ้นมาละ ทุกอย่างมันผัดมาจนแบบว่ามันนุ่มไปหมดเลยทุกคน ผักมันเปื่อยแล้วชอบมากเลยค่ะ จานนี้น่าจะต้องเป็นจานที่คนชอบพวกใบงา เพราะว่าผัดไปแล้วมันจะมีกลิ่น แล้วก็ที่แปลกก็คือเขาใส่น่าจะเป็นมันม่วงผัดมาด้วยมันม่วงนุ่มมากๆเลยค่ะ มันม่วงคือเอาลิ้นดุนละลายไปในปากเลย อร่อย อืม อิ่มมากค่ะทุกคน ชานี้ก็คือดีมากทุกคนมันตัดรสได้ดีมากก็คือเป็น refill นะคะ อร่อยอ่ะ เอาจริงๆที่สั่งมาวันนี้ประทับใจทุกเมนูเลย โดยเฉพาะซุปเนื้อ <laughs> ซุปเนื้อมาอย่างแรกแล้วก็คือชนะเลิศทางรสชาติความนุ่ม โอ้โห ทุกอย่างคือแบบมัน perfect มากกับการที่เคี่ยวซุปมา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ดีจริงๆ ตัวเนื้อก็ดีนะ ribeye หมูสามชั้นสามกับสามนี้อายจะสั่งอีกรอบต้องบอกว่าหยุดใจเย็นๆ ไม่ต้องกินแล้ว เพราะว่าอย่างอื่นยังไม่หมด <laughs> ใจเย็นๆ ฉับเชนี่ก็ดีมากเลยเนาะ ฉับเชคือเกลี้ยง บิบิมบับก็ดีเพราะว่ามันเป็นอ่าไรซ์เบอร์รี่นะคะ มันก็จะมีความหนึบๆหมี่เย็นก็ดี สรุปชอบหมี่เย็นอันแรกว่ะ ที่เป็นต้นตำรับที่ให้ปรุงเอง
เราชอบกินแบบน้ำอ่ะ
อ่าอันแบบน้ำอร่อย แบบน้ำอร่อยมากเลย แล้วก็เส้นพอมันเล็กมันก็ซูดง่ายๆ อร่อย เนื้อดี บริการดี แล้วก็คิดว่าตัวไม่เหม็นนะตอนนี้ คิดว่าตัวไม่เหม็น โอเคมากๆเลย เครื่องเคียงก็ดี พันชันก็ดี แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ย ทุกอย่างมันดีที่นี่ ได้กลับมาอีกแน่นอนนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกนะ Siam Paragon ชั้นจีอยู่หลังกูเม่ ถามน้องๆกันดีกว่าว่าชอบจานไหนกัน ชอบอันไหนกันคะ ไม่ลอย
ชอบชอบซุปเนื้อ
ซุปเนื้อ
จับเชหมูสามชั้น
ชอบอันนี้
เออ
ใช่เหมือน
คะ
เออ
กันแล้วก็เครื่องเคียงชอบเต้าหู้
อ๋อเต้าหู้อร่อยเนอะ
สลัดน้ำมันงาอร่อยมาก
ไออายกินเกลี้ยงอีกแล้ว
เต้าหู้แล้วก็เห็ด
ใช่เต้าหู้
เห็ดดีมาก
จริงๆเหมือนก็ชอบเนื้อนะเนื้อใช่ป่ะเป็นเนื้อแล้วก็จิ้มซอสเนี้ยอร่อย
เนื้อริบอาย อ่า
เอ อ
ก็คือเกลี้ยงเลยค่ะตอนนี้
อร่อยทุกอย่าง
เย่จริงอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างอร่อย
เช็คบิล เช็คบิล
ให้ทายเท่าไหร่
โอ้
ไปแล้ว เราว่าสี่
เราว่าสี่พันจริงเหรอ
เราว่าสี่
นะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
สี่พันห้า
เลขที่ออกเขาเป็นโฆษกนะคะ เลขที่ออกของมื้อนี้นะคะอ่าตีไปกลมๆค่ะ สี่พันสามร้อยสิบ บาทค่ะ ก็ตกคนละพันนิดๆ คือคิดว่าไง โอเคเนาะ โอเค เพราะว่ามันมีเนื้อสองจาน แล้วก็ไม่สิมีเนื้อสามอย่างเลย มีเนื้อริบอาย มีเนื้อสไลด์ แล้วก็ซุปเนื้อนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อเนี่ย ก็ถูกไปเป็นพันเลยนะ เออ แต่ว่าร้านนี้เนื้ออร่อยจริงๆ แนะนำให้มานะคะ ก็ใครที่อยากมากินอาหารเกาหลีปิ้งย่างร้าน Maple Tree House แบบเพชรนะคะ ก็มาที่พารากอนได้เลย เป็นร้านปิ้งย่างร้านเดียวในพารากอนเลยทุกคน ช้อปปิ้งมันเพลินแล้วลงมากินนะคะ แบบว่าฟินสุดๆเลย ก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเพชรจะพาไปกินอาหารเกาหลีที่ไหนหรือจะพาไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โหเสียงเนื้อที่ลงไปนั้นมันแบบมันดีมากอ่ะ
เขา
ดีมาก
เขาบอกให้เราสู้ๆ
บอกให้เราสู้ๆค่ะ ปิ้งย่างเกาหลีมันต้องหมูสามชั้น